อยากดูคลิปพาน้องแฝดไปเที่ยว ลงให้ดูแล้วครับ อรดีน้องอาร์ตผิวดีไหมใช่แมนครับเพิ่นเป็นคนผิวลักษณะผิวแบบนั้น แต่ว่าแอนเพิ่นก็สิมี อาหารเสริม ทั่วไปนี่แหละครับ สั่งครีมอาบน้ำ บอก อ๋อ คือส่งฟรีเฉพาะคนที่โอนเลย แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางต้องจ่ายค่าส่งเองนะครับ เดี๋ยวผมบอกแอดมินก่อน ส่งฟรี แล้วส่งฟรีนะครับ กดลิงก์เข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่จะ ออเดอร์ครีมอาบน้ำ ปุริสาย shower gel ออร์แกนิก นะครับนี่เป็นสูตรใหม่ 500 ml 330 บาท 3 ขวด 900 บาท เฉพาะวันนี้แล้วก็ส่งฟรี ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีแถมโปสเตอร์หน้าปกอัลบั้มเพลงบังเอิญมันได้ของแอนอรดีครับ 16 ธันวาคม 69 รบกวนโทรไปที่เบอร์ พี่อนุสรณ์ที่หน้าเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ติดต่อการแสดงที่หน้าเพจ เพจนี้ก็มีนะครับ 0948194135 0948194135 เช็คคิวได้เลยครับผม ผู้จัดการรอรับสายอยู่ครับ100 ออเดอร์เท่านั้นนะครับสำหรับโปสเตอร์เพลงบังเอิญมันได้ของแอนอรดีนะครับยาสีฟันก็เหมือนเดิมกล่องละ200 2กล่อง350 บาทสูตรฟลูออไรด์สูตรสมุนไพร แล้วก็มีทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้น กระปุกละ290 2กระปุก500 บาท เคราตินเข้มข้น นะครับ ผมจะใช้สัปดาห์ละ2 ครั้ง เวลาแบบมีปัญหาผมขาดรู้คือผมไม่ร่วงเลย ผมไม่ร่วงแล้วก็ ขนาดเซ็ตสระไดร์ต้องทำผมทุกวันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องผมขาดหลุดร่วง นะครับ ส่วนยาสีฟัน2ตัวตัวนี้จะ ขจัดคราบชากาแฟฟันเหลือง จากบุหรี่ นะครับ สูตรสีเขียวเข้มสูตรสมุนไพรเนี่ยก็จะเป็น รักษาโรคเหงือกและรากฟันแต่ทั้ง2ตัวเนี่ยคือแก้ปัญหาโรคแตกปัญหาปากเหม็น ใครที่มีปัญหาเรื่อง ปากเหม็น นะฮะมันเหตุเสียบุคลิกที่พี่น้องต้องเอาบอสแคร์ไปใช้ กลางคืนน้ำลายไม่เหม็นบูดตื่นเช้ามามีลมหายใจที่สดชื่น2ตัวนี้นะครับแต่คุณแอนอรดีแนะนำสูตรสมุนไพรตัวนี้ใช้ดี เรื่องกลิ่นปากคืออันดับหนึ่งครับ ผมไม่ได้มาไลฟ์สดขายของนานมากแล้วเพราะว่า อาจกับกระดิ่งไหลอยู่แล้วมันก็พอดีกับพนักงานเราแพ็คเราก็มีไม่เยอะมันก็พอดีกับการส่งการรับออเดอร์การส่งผมก็เลยบอกค่อยมาไล่แต่ว่าวันนี้เรามีโปสเตอร์ของแอนอรดีมาแจก100 ออเดอร์เท่านั้น นะครับใครที่สั่ง ของวันนี้ก็จะได้แถมฟรีนะครับโปสเตอร์ของคุณแอนอรดี โปสเตอร์ อัลบั้มเพลงบังเอิญมันได้ของแอนอรดีนะครับ แต่ขี้หมาบน้ำนี่นาใส่แห้ง หมดแล้วหมดเลยเด้อ100ชุดเท่านั้น ง่วงแล้วได้ป่ะเนี่ย จะขึ้น14ล้านแล้วค่ะใช่ครับผมจะ14ล้านแล้วบังเอิญมันได้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ครีมนวด2กระปุกเท่าไหร่คะ500บาทครับฟรีค่าส่งนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรใช้ดีครับฟรีค่าส่งวันนี้เฉพาะไลฟ์นี้แล้วก็มีแถมฟรีปกอัลบั้มเพลงบังเอิญมันได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกแค่100ชุดเท่านั้น เดี๋ยวผมให้ผู้จัดการโทรกลับครับผม พี่อึ่งสวัสดีครับ ขวดยาสีฟันสองหลอดเท่าไหร่คะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ